ก็ทราบข่าว จากกรุงโรม ว่าวันที่ 5ที่กรุงโรมจะมีประกาศ แต่งตั้ง ท่านสิริพงษ์ เป็นพระสังฆราช ราชบุรี ก็ มีความยินดี ที่ท่านจะกลับไป ปกครอง ราชบุรี อีกที่หนึ่ง เพราะว่าท่านสังฆราชปัญญา ไม่สบาย ต้องลาออก ก็ขอพระเจ้าอวยพร ท่านสิริพงษ์ ซึ่ง ก็มีความพร้อม หลายๆอย่าง เนื่องจากท่าน มาปกครอง จันทบุรี10 กว่าปี ก็เห็น ว่าท่านเข้ากับประชาชน กับพระสงฆ์ ได้ดี ก็ขอ ยินดีด้วย ก็ขอพระเจ้าเป็นกำลังใจ ในการ ปฏิบัติหน้าที่ เป็นพระสังฆราชของราชบุรี สืบต่อไป ก็ขอพระเจ้าอวยพร ทุกๆท่าน ทั้ง พระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชชายหญิง และประชาชน ให้มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้น ต่อไปก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคน สวัสดีครับ